หารก็ยังมีแสงสว่าง
มีที่เขาสวดทั่วไปทั่วโลกอ่ะ
จากหลวงปู่ดู ค่ะ
รูปลักษณ์หลวงปู่อ่ะจักรพรรดิเขาสวดจักรพรรดิหรือสวดไตรก็มาที่นี่เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่มีคนสวดมันก็สว่าง
ค่ะหลวงตา
ไม่มีคนมันก็มีวิญญาณมาสวด สวดจากรูป
แล้วก็เปิดเพลงไว้
มาเอาบุญจากรูปไง
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
เวลาเราสวดมันเหมือนเราตั้งหลักเสาหลักอะ เสาส่งสัญญาณนะ เวลาเราสวดมันก็ไปตามสัญญาณเสาสัญญาณที่เราสร้างไว้ในโลกนี้ เป็นรูปลักษณ์ของอะไรก็ได้
ค่ะ ใครทำใครได้
มันพิสูจน์ได้เขาบอกแล้วพิสูจน์ได้ไง
ค่ะ หลวงตาคะอย่างนี้ถ้าเราฉลาดพอเราก็จะกระจาย พระของเราที่เราทำเองไปทั่วโลก และเราก็ขยันสวดมากเลย อย่างนี้ก็ยิ่งสว่างใช่ไหมคะหลวงตา
<laughs> ใช่
เหมือนที่หลวงตาทำ
มันก็ทำได้ไม่กี่ปีหรอก
หนูเห็นหลวงตาส่งสร้อยประคำฟรีไปสหรัฐอเมริกาเยอะเหลือเกินค่ะหลวงตา
โอ้ยเรามีโรงงาน ทำรูปประคำ
หลวงตาผลิตโรงงานบุญเลยเหรอคะ
อ้าวจ้างชาวบ้านไง ในวิหารไม่เห็นเหรอ
ค่ะโรงหล่อพุทธพรหมปัญโย
ชาวบ้าน คนแก่มานั่งสวดมนต์แล้วก็มาร้อยรูปประคำไม่เห็นเหรอ
เห็นค่ะหลวง ตา ประคำเหล่านี้ก็อยู่ที่คอหนูเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็
เสร็จแล้ว เราก็มีโรง ปั๊มพระ สร้างพระไม่เห็นนะ
เทพะโดยตู้นัดเป็นผู้ควบคุม
ใช่
หลวงตาถ่ายทอดวิชาให้ท่านแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหเรียบร้อย ถ่ายทอดให้ทุกคนแหละ
ถ่ายทอดให้ทุกคน
ใช่ ใครไปขอ บรรจุเจดีย์บรรจุพระ บรรจุฐานพระเนี่ย แจกไม่อั้นนะ บางคน 80,000 วัดละ 80,000 คือแสนน่ะ
โอ้ <laughs>
ทำไม
ก็คือเงินจากญาติธรรมที่ร่วมกันถูกไหมคะหลวงตา
ใช่
คนละเล็กคนละน้อย
คนที่เขา หล่อพระเขาก็ เวลาเขาไปถ้ำเขาก็ใส่รถไป เราก็ไปมีไหใส่ให้เขาไว้ แล้วก็ไหก็เรียง เวลาใครอยากได้ก็ยกขึ้นรถไปเลย
ค่ะ
ไปบรรจุเจดีย์มั่งฐานพระมั่งแล้วแต่
ค่ะ
แจกไม่อั้นไง
หลวงตาไม่ห่วงเลย
อ้าว ไม่ห่วงทำไม
หนึ่งหลวงตาไม่ห่วงวิชา
ไม่ห่วงทำไม
หลวงตาไม่ห่วงความรู้
ไม่มีความรู้อะไรอยู่กับพระไง ก็บอกให้อยู่กับพระไง
ค่ะหลวงตาอนุโมทนาบุญ กับตู้นัด <laughs> ทีมงานอันยิ่งใหญ่นะคะหลวงตา ขา